สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยนะคะ สูตรของแอดและก็สูตรของหลานนะคะ โอ้ แตกสามตัวเนาะ แตก แตกสามตัวนะคะ เจ้าแม่นะคะ ทุกคนนะคะ อ้าว เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังกันไหมนะคะ ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังนะคะ ดีใจด้วยเด้อทุกคนเด้อ ดีใจนำเนาะขอให้หมานหมานเฮงเฮงปังปังแบบนี้ทุกวันนะคะอ่ะมาดูสูตรแอดกันก่อนเลยนะคะ สูตรแอดนะคะ สูตรแอดเนาะทุกคนนะคะ ให้ไปที่นะคะ สูตรแอดเนาะให้ไปที่นะคะฮานอยรวมนะคะ ให้ไปที่อ่าห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะคะ ก็เข้าไปที่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดหกศูนย์หกศูนย์ไม่มาเนาะหกศูนย์บ่มาค่ะ เข้าไปที่เจ็ดแปดนะคะ เข้าไปที่ห้าเก้านะคะ ตัวเน้นนอยจิตนะคะ อ่าศูนย์ห้าแปดแล้วก็แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวห้าเก้าแปดนะคะหวยออกแปดห้าเก้านะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ไปแตกอีกแล้วนะคะ ตัวแปลงของเรานะคะแตกสามตัวตรงเลยนะคะ ทุกคนนะคะนี่เจ็ด เอ้ยไอ้นี่นะคะ พิเศษนะคะ หมายถึงเลขบ้านแล้วแตกสามตัวตรงแล้วเจ็ดสามเก้าอู้สวยงามพระรามเปียดค่ะจ้ะ กรีดกราดกันใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยขอให้หมานเฮงปังแบบนี้ทุกวันนะคะ ทุกคนนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์นี่ก็ระวังมีเด้อค่ะน่ากลัวอยู่ด้วยเสาร์อาทิตย์นี้จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ ก็รอลุ้นดูค่ะทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางวันเสาร์นะคะแอดจะให้ตัวไหนเนาะมาดูกันเลยนะคะ ทุกคน แนวทางวันเสาร์นะคะ แนวทางวันเสาร์นี่นะคะ ทุกคนนะคะ วันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะ กันเบิ้ลกันหามเด้อเห็นบอเลขวันที่นี่เลขวันที่ตะยานนะคะ วันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะ เด่นศูนย์หนึ่งสองนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะคะสองหกสองห้าสองสี่นะคะ ทุกคนหนึ่งสองนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเนาะให้ไปที่หนึ่งสองนี่หนึ่งสองมาจากตรงนี้นะคะหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะคะแอดก็จะกันให้นะคะ เป็นพวกตัวประกบนะคะ แล้วก็เป็นตัวเด่นเนาะ หกห้านะคะหกห้าห้าสี่แล้วก็สี่หกนะคะ ก็กลับหัวกันเอาเด้อถ้าใครชอบนะคะ ทุกคนนะคะ ในตารางให้ไปที่ศูนย์สองห้านะคะหนึ่งสี่หกเก้านะคะศูนย์สองห้าหนึ่งสี่หกเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหกนะคะ ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าหกสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งหกนะคะสี่ห้าสองสี่ห้าหกนะคะ อันนี้ก็เลขทูบนะคะ ก็แปลงนะคะ เอ็ดกับแปลงผุดแปลงได้บักหลายนึงค่ะทุกคนแปลงได้เยอะนะคะ <laughs> อันนี้ยิ่งแปลงยิ่งได้เยอะนะคะ ทุกคนสาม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 หนึ่งก็เป็นแปดแปดหนึ่งนะคะแปดแปดหนึ่งนี่บ่เออแปดแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดนี่ก็ได้นะคะนี่ โอ้แปดแปดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ก็ได้นะคะนี่สามสามเจ็ดนะคะ เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ ทุกคนนี่แปดสามหนึ่งนะคะแปดสามหนึ่งนะคะ บางท่านก็เห็นเป็นแปดสามหนึ่งบางท่านก็แอดก็ ได้หมดนะคะแอดได้หมดทั้งแปดสามหนึ่งหรือว่าสามสามหนึ่งนะคะบ่เกี่ยงค่ะแต่ว่ามันแปลงได้เยอะนะคะแปลงได้เยอะใครชอบแบบไหนก็แปลงกันเอานะคะแต่ละวันนะคะแปลงไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแปลงไม่คือกันหรอกจ้ะสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งยิ่งเป็นเลขที่แอดแปลงได้เยอะเยอะกว่าหกเก้าอีกนะคะหกกับเก้าแค่กลับกลับหัวนะคะไอ้เจ็ดนี่ต้องแปลงเป็นหนึ่งแปดต้องแปลงเป็นสามอีกนะคะโอ้หลายตัวทีศูนย์สองห้านี่เนาะศูนย์สองห้าหนึ่งสี่หกเก้านะคะศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหกศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าหกนะคะสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งหกนะคะสี่ห้าสองสี่ห้าหกเนาะมาดูนะคะในแยกนะคะให้ไปที่กิจห้าหกนะคะพิเศษนะคะหกเจ็ดนะคะปกติเจ็ดแปดนะคะปกติเจ็ดแปด วี ไอ พี นะคะแปดเก้านะคะกาชาดนะคะหนึ่งสองนะคะสามัคคีนะคะทุกคนสามัคคีห้าหกนะคะแล้วก็พัฒนานะคะศูนย์หนึ่งนะคะพัฒนาของเรานะคะหลักร้อยนะคะสามสี่ห้านะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะใครที่ไม่ชอบเบิ้ลนะคะระวังเลยนะคะยิ่งวันที่สิบเอ็ดด้วยนะคะเลขวันที่นะคะอันตรายค่ะอันตรายแท้ค่ะของแท้อันตรายขนาดค่ะ <laughs> เอาลองดูนะคะทุกคนลองดูค่ะลองดูนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้แตกสามตัวนะคะสูตรของแอดนะคะมาดูสูตรของเจ้าแม่นะคะสูตรของเจ้าแม่นะคะโอ้เจ้าแม่แตกสามตัวเข้าเน้นๆเลยนะคะสามเก้านะคะตรงๆนะคะนอกนั้นก็จอดหมดเลยจ้ะจอดหมดเลยนะคะทุกคนนะคะที่เหลือนะคะแอดคือง่วงนอนแท้เนาะเอามาดูนะคะสูตรของหลานนะคะแตกสามตัวนะคะแตกสามตัวแล้วนะคะเก้าเจ็ดสามนะคะเก้าเจ็ดสาม สามหกเจ็ด สามหกเก้าโอ้ยจะมันออกคักแค่เนาะส่วนนี้เนาะอ่าเจ็ดศูนย์สามนะคะเจ็ดศูนย์สามค่ะทุกคนนะคะศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามนะคะเจ็ดสามนี่ไปรัฐบาลเอ้ยลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะเนาะเจ็ดสามหนึ่งแปดออกงามค่ะนี่นะคะก็เข้านะคะเก้าเจ็ดสามนี่อยู่ในไอ้นี่ตัวเป็นชุดเด่นเลยนะคะชุดแรกค่ะตัวนี้เป็นชุดรองนะคะอันนี้ก็เป็นของแถมนะคะทุกคนแตกสามตัวนะคะพิเศษนะคะแล้วก็เข้าพิเศษเน้นๆนะคะสามเก้านะคะที่เหลือที่เหลือไม่ได้นะคะที่เหลือไม่ได้ที่เหลือเจาะไม่ได้นะคะทุกคนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะมีพิเศษนะคะที่แตกสามตัวนะคะสามตัวแตกโอ้เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้าเสียดายเนาะอันนี้ไอ้เมื่อวานนี้เหมือนนางให้สี่หรือเปล่านะคะมาออกวันนี้นะคะนี่ตามตูดนะคะสี่ตามตูดห้วยงวดพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่สามจะมาบ่เฮ้ยเอาพรุ่งนี้ไม่ใช่สามจะตามตูดสูตรล้านบ่เออน่ากลัวอยู่นะคะทุกคนเพื่อสามตามตูดเนาะช่วงนี้ก็เจ้าแม่ก็เป็นแบบนี้ละค่ะเข้าเข้าอยู่นะคะเข้าอยู่แต่อาจจะแบบว่าไม่บูมบามนะคะทุกคนบ่บูมบ่บามกินเงียบๆแต่ว่ากินเรียบทุกมือว่าสันติอ่าลุ้นกันไปนะคะลุ้นกันไปทุกคนโอ้ย ปวดท้อง เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะนี่นะคะ ทุกคนเนาะมาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะฮานอยสูตรล้านนะคะ ฮานอยสูตรล้านงวดประจำวันที่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนาะทุกคนหกเม็ดเดียวค่ะนางให้หกเม็ดเดียวนะคะศูนย์ สาม หกค่ะศูนย์ สาม หกนะคะสาม หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์นี่เป็นชุดเน้นนะคะ ทุกคนเป็นชุดเน้น ศูนย์ สามนะคะห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สอง หก เก้านะคะวินนะคะสาม ศูนย์ เก้า หก สอง แปด ห้านะคะ ทุกคนนะคะ หก สอง หก สอง ห้านะคะหก ห้า หก ห้า แปด สาม เก้า หก สาม เก้านะคะสาม สอง ห้า สอง สามนะคะ ทุกคน สาม ห้านะคะสาม ห้า หกนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สองนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สามนะคะศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้าค่ะ เอาแคปเอาเลยจ้ะทุกคนแคปเอาเลยนะคะพี่นิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะชอบค่อยจัดค่อยตามทุกคนอ่ะลองดูเด้อ ทุกแนวทางนะคะ เอาแคปเอาระบบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานนะคะขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีนะคะกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะนำเสนอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีจ้าโชคดีจ้าทุกคน